มีมากมายกว่าหมื่นความฝัน แต่จะมีสักกี่ร้อยฝันที่กลายเป็นจริง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ ที่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะก้าวผ่านเรื่องราวมากมายเพื่อคำว่าความฝันของตนเอง จากชีวิตเด็กมัธยมสู่การเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร จะต้องผ่านอะไรมาบ้าง กว่าจะได้ติดหมายเลขชั้นปี และเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารแบบเต็มตัว จะมีสักกี่คนกันครับ ที่สอบผ่านและได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนช่างฝีมือทหาร ต้องจากอ้อมอกพ่อแม่และคนรักเข้ามาฝึกเพื่อฝันที่ตั้งใจไว้ ต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ทั้งความกดดัน ความเหนื่อย กี่หยดน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว กี่เรื่องราวมากมายในใจที่อยากพูดไป แต่ก็ทำได้เพียงก้มหน้าก้มตาตั้งใจฝึกฝนเพื่อให้ผ่านมันไปให้ได้ ทุกๆอย่างมันดูมืดมนไปหมด จากเด็กที่เคยอยู่บ้าน เคยเล่น เคยกิน เคยเที่ยว ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อมาฝึกฝน และเป็นนักเรียนทหารให้ได้ จะต้องผ่านอะไรมากมายที่ไม่สามารถบอกใครได้ และเก็บไว้ในใจเพียงอย่างเดียว เส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีเพียงตัวเราเองเท่านั้นที่จะให้กำลังใจตัวเองได้ ความเหนื่อย ความท้อ แรงกดดันต่างๆ เข้ามาแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทำได้เพียงแค่นับวันเวลาว่าเหลืออีกกี่วันกว่าจะผ่านจุดจุดนี้ไปได้ แต่อย่างน้อยในเรื่องแย่ๆ ก็ยังมีเรื่องดีๆ คือพอมองไปรอบๆแล้ว ก็ยังมีเพื่อนร่วมรุ่นที่อยู่เคียงข้างเรา จนมาถึงวันที่ได้ติดหมายเลขชั้นปี นี่คงเป็นความรู้สึกในใจที่ไม่สามารถบอกเป็นคำพูดได้ มันตื้นตันใจทุกครั้งที่เรานึกถึง ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผ่านความยากลำบากที่สุดในชีวิตมา มีผู้คนมากมายมาร่วมแสดงความยินดี ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา รุ่นพี่ที่ได้ทำการฝึกฝนเรามา มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยครับ เด็กที่ไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่มาก่อน แต่วันนี้ได้มาทำให้ท่านเห็นแล้วครับ ว่าครั้งหนึ่งผมได้ทำมันสำเร็จ และนี่คงเป็นความรู้สึกในใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้ประสบความสำเร็จ นี่แหละครับ ที่เขาว่ากันว่า ความสำเร็จเกิดจากความยากลำบาก ไม่มีความสำเร็จใดได้มาโดยที่ไม่ต้องพยายาม และเมื่อถึงวันที่รอคอยคือการได้เจอหน้าคนที่รักอีกครั้ง วินาทีนั้นมันแน่นในอกแบบพูดไม่ถูก น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจก็ได้ไหลออกมาอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว อ้อมกอดแม่ที่บางคนไม่เคยได้สัมผัสก็กลับมาอีกครั้ง เป็นอ้อมกอดแห่งความภาคภูมิใจอีกครั้ง จากเด็กที่อาจจะเกเร แต่วันนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นคนใหม่แล้ว ได้เปลี่ยนไปทั้งร่างกายและจิตใจ คงเป็นวันที่พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนยังจำได้ดี นี่แหละครับ เส้นทางจากเด็กมัธยมธรรมดาธรรมดา สู่การเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารแบบเต็มตัว สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้แอดมิน โดยการช่วยแอดมินกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ